นอนน้อยเครียดทำงานเยอะหรือเปล่า ปกติประจำเดือนคนเราเนี่ยมันจะมี range ความกว้างอยู่ว่าเรายอมรับได้ที่เท่าไหร่ ถ้ามาไม่สั้นกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน และมาไม่เกิน สามสิบห้า วัน ยังอยู่ใน range นี้เรายังถือว่าปกติอยู่ แต่ถ้าสั้นกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน หรือยาวเกินกว่า สามสิบห้า วัน อันนี้เราถือว่ามันผิดปกติแหละ แล้วก็ต้องหาสาเหตุหลายโรคเลย อายุน้อยๆก็ไข่ยังตกไม่ปกติก็อาจจะทำให้เขามาไม่ปกติ แต่พอหญิงวัยทำงานก็อาจจะมาจากที่เขาแบบนอนน้อยเครียดทำงานเยอะหรือเปล่า หรือบางคนก็เอ้ยประจำเดือนไม่มาอาจจะตั้งครรภ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย อายุมากขึ้นจะเป็นวัยทองหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มสั้นลงหรือมายาวขึ้นนะคะ เพราะว่าไข่มันเริ่มตกไม่ปกติ อย่างอื่นก็ต้องหาโรคด้วย ถ้าเป็นคนอ้วนมีถุงน้ำรังไข่ก็จะประจำเดือนมาน้อย มามั่งไม่มามั่งอย่างเงี้ยค่ะ สองสามเดือนมาที หรือถ้าเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำก็จะมาไม่ปกติเหมือนกัน หรือโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนต่อมใต้สมองบางอย่าง เขาเรียกว่าโปรแลคตินสูงเงี้ย มันก็จะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ